ความเป็นยังอยู่ของเรา จาก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รู้เห็นธรรมทั้งหมดอย่างชัดเจน แยก ธรรมทั้งหมด อย่างชัดเจนเพื่อ รุกเข้าหาธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ที่เรา สามารถเปลี่ยน เป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ ได้อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย ทันที เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงความเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานมากขึ้นไปเรื่อยๆ รักษารวบรวมธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง อยู่ในความปลอดภัยไม่ประมาทไปกับท่าน ด้วยความสุข ความบันเทิง เป็นกัลยาณมิตร ให้กับตัวของเราเอง ให้กับผู้อื่นได้ ประคับประคอง ซึ่งกันและกัน สร้างขึ้น เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่ใช้ เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อให้ เกิด เป็นชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สงบร่มเย็น ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ไม่ทำตามกำลังบังคับ จากผังสำเร็จเวลาของกิเลส คนสัตว์สิ่งของเลือก ที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่เป็นทาสรับใช้กิเลส ด้วยการ ทำงานหน้าที่ ที่แท้จริงของตัวเรา หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา การพัฒนาปรับปรุง ตัวเอง จากเครื่องจักรพลังงานละเอียด BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เรา สร้างสรรค์ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ให้สะดวก สบาย มากขึ้น จากการเบียดเบียนทำลายของธรรมกิเลส เพื่อสามารถประคับประคองตัวเราประคับประคองผู้อื่น ให้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่มีมาก เราลงรายละเอียด เพื่อหาประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตนั้น ทำให้เรา พัฒนาตัวเอง มากขึ้นไปเรื่อยๆเราสามารถที่จะพัฒนาตัวของเรา จากการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เราสามารถที่จะ ประคับประคองผู้อื่นให้พัฒนาเหมือนเราได้ โดยเราเริ่มที่ตัวของเรา เป็นต้นแบบให้กับผู้อื่น ผู้อื่นหาต้นแบบ เพื่อให้ชีวิตพัฒนาได้ดีขึ้นอยู่ตลอด ต้นแบบ ผู้นำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้ที่ สังคมชุมชนทั้งหมดต้องการ เป็นผู้นำให้หลุดพ้น จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด ในยุค พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย ปี ที่ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบได้พยากรณ์ไว้ ถึงยุคของคนพาล ที่มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตมาก อยู่ในขั้นตอนของการถูกเปลี่ยนเป็นยุค กัลยาณมิตร ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นงานหน้าที่อาชีพของเรา ที่ทำอยู่เป็นปกติตลอดเวลา ทำให้เราสามารถ ควบคุม รวบรวม ทำกิเลส ให้อยู่ ในการควบคุมบังคับสั่งการของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยร่างกายของเรา ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่มากกว่าธรรมกิเลสในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เรา พร้อมเพรียงรวมกันเป็นชุมชนสังคม ชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางสมบัติ ที่เราสั่งสมสร้างขึ้น นำมาใช้ สร้างสมบัติใหม่ๆได้ตลอดเวลามากกว่า ธรรมกิเลสที่อยู่ในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่รับรู้ว่ามีมากมาย อยู่ในขั้นตอนถูกเปลี่ยนเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ตลอด ดำรงความเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ รับรู้ได้ถึง การรู้เห็นอย่างชัดเจน ธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุง ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนา ได้มากขึ้นอยู่ตลอดเวลา เป็นความก้าวหน้า ของการเกิดขึ้น ของการเป็นชาวศิวิไลซ์ เป็นชุมชนสังคมประเทศ เป็นครอบครัวเป็น กัลยาณมิตรชาวศิวิไลซ์ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ของเรา ที่ปลอดภัยไม่ประมาท ในการรวมกันอยู่ เป็นชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไลซ์ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายครอบคลุม ยุคของคนพาล เป็นไปตามการพยากรณ์ ของผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่เปลี่ยนยุคจากคนพาลเป็นยุค ชาวศิวิไลซ์BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจากงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำพวกเราอยู่ตลอดเวลา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมสมบัติจากทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด ทุกธรรมที่ถูกพัฒนาให้เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญพวกเราทำหน้าที่ ของเรา ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ประคับประคองซึ่งกันและกัน ให้เป็นปกติตลอด